ถ้าใครมองที่จะไปซื้อป้ายแดงอยู่ ขอให้คุณเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาลองดูรถคันนี้ออกป้ายแดงมาเพียง สอง เดือนเท่านั้นเป็น facelift คันแรกเลยที่มาเป็นมือ สอง มันยิ่งสวยขึ้นทุกวันเลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาพร้อมกับ Mercedes-Benz e สองร้อย Coupe Facelift อ่าหลายๆ คนมองว่า อ้าว e coupe มี Facelift แล้วเหรอ ใช่ครับ Facelift ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาไม่นานนี้เองนะครับผมและมาอยู่เต็นท์คุณหญิงได้ยังไง คันนี้นะครับเป็น Facelift คันแรกเลยที่มาเป็นมือ สอง ใครที่หาอยู่เดี๋ยวรอดูราคาตอนท้ายผมบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะว่าประหยัดไปเยอะมากๆนะครับ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนเลยดีกว่าว่าเจ้า Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยครับ โดยที่ว่าเขาเป็น Facelift แล้วเนี่ยมีอะไรแตกต่างหรือเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ดีไซน์ข้างหน้าของเจ้า e สองร้อย Coupe คันนี้นะครับหนึ่งอย่างเลยที่เห็นได้ชัดก็คือไฟหน้าของเขา เทคโนโลยียังจะใช้เทคโนโลยีเดิมนะครับ คือตัว Multi Beam แอล อี ดี แต่เขาเปลี่ยนดีไซน์นะครับผม โดยที่ว่าใช้คำพูดว่า Facelift เนี่ยก็คือการเปลี่ยนโฉมเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ได้ถึงกับ Major Change นะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันกับ Mercedes-Benz ตัวใหม่ ๆ อย่างเช่น A-Class ซี แอล เอ หรือว่าจะเป็น ซี แอล เอส อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ Daylight ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายถูกต้องแบบกลับหลังอยู่ข้างบนนะครับผมก็จะทำให้ตัวรถตัวนี้ถ้าเทียบกับไฟเก่าดูแล้วเดี๋ยวผม insert ภาพมาให้ดูนะครับ ความรู้สึกของผมคือเขาดู aggressive มากขึ้น และไม่พอนะครับ ไฟ Daylight ที่อยู่ข้างบนนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ในเบ้าเนี่ยจะมีอีก สอง จุดตรงนี้ด้วยตอนคืนนี่ผมบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแบบ AMG นะครับ ซึ่งกระจังหน้าของ e-coupe ตัว Facelift เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ก็จะมีพวกดีไซน์เล็ก ๆ น้อยๆเดี๋ยวใส่ insert ให้ดูนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลง กระจังหน้าก็ยังจะใช้เป็นแบบ Diamond Grille แล้วก็ตัวดาวจมอยู่เป็นดาวแก้วเหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าแรงม้านะครับ ต้องบอกก่อนว่าแรงม้าเนี่ยได้เพิ่มขึ้นจากตัวที่แล้วที่เป็น e สองร้อย Coupe เนี่ยประมาณ สิบ กว่าแรงม้า เพราะว่าตัวนี้นะครับผมเขาจะใส่ อี คิว Boost มาด้วย ซึ่ง อี คิว Boost คืออะไรนะครับ อี คิว Boost เนี่ยจะเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆนะครับ ช่วยให้พละกำลังเนี่ยเขาแรงขึ้น หนึ่ง นะครับ สอง ก็คือกันพวก turbo lag turbo lag ก็คือเวลาเรา kick down ลงไปเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดจะมีแค่เครื่องยนต์เนี่ยครับ เวลาเราเหยียบคันเร่งปุ๊บ มันจะรอรอบนิดหนึ่งรถถึงพุ่ง แต่มี อี คิว Boost เข้ามาปุ๊บ เหยียบปุ๊บ พุ่งปั๊บเลย ก็จะเพิ่มความสนุกสนานให้กับตัวรถมากขึ้นนั่นเองนะครับ เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์แบบ เก้า จี Tronic เลยครับ ก็คือเกียร์ที่ใช้ในรถเบนซ์ปัจจุบันทั้งหมดแล้วนะตอนนี้นะครับผมบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ขับแบบล้อหลังนะครับ ก็จะมีความสนุกสนานมากขึ้นในการขับขี่สำหรับตัวเจ้าตัวนี้นั่นเอง ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองของเขานะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยตามสไตล์รถยุโรปสมัยใหม่ ก็สามารถทำได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับในการใช้งานชีวิตประจำวัน ถ้าคุณดูใน paper เนี่ย paper นี่ล่อไปประมาณ ยี่สิบ เลยนะ แต่มันไม่ถึงมันก็จะอยู่คร่าวๆนี้ ซึ่งอะไรที่มากกว่า สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันใช้งานได้ทุกวันแล้ว แล้วใช้งานได้แบบไม่ต้องห่วงว่าเราจะ กระเป๋าตังฉีกในการเติมน้ำมันรถนั่นเอง แม็กตัวนี้นะครับยังจะใช้ขอบ สิบเก้า เหมือนเดิม แต่ว่ารูปแบบดีไซน์ของเขานะครับจะเปลี่ยนไปตัวล้อนะครับจะมีดีไซน์ที่ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ส่วนเบรกข้างในก็จะเป็นเบรกแบบดิสเบรกแล้วก็เป็นรูระบายอากาศ พร้อมกับปั๊มเบรกที่สกรีนคำว่า Mercedes-Benz มาให้สวยงามมากๆนะครับ โดยที่ว่าคันนี้เป็นคูเป้นะครับผมนี่ ดูครับ side profile ของเขานี่ลายลงมาปุ๊บนี่เป็นทรงคูเป้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เวลาคนมองเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำให้มันดูแบบภูมิฐานมากกว่า C Coupe C Coupe เนี่ยจะเล็กกว่า แล้วก็ดูถ้าใจผมนะ มันจะดูแบบกระทัดรัดมันดู compact มากกว่า แต่มาเป็น e coupe ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูแบบขลังมากขึ้น มันดูใหญ่มากขึ้น มันดูป่ามากขึ้นมากเลยนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข้างหลังของเขานะครับ คันนี้นะครับจะเป็น facelift ไฟท้ายเขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวผมอ่ะเขาทำให้มันดู aggressive มากขึ้น ดูดุดันมากขึ้น ตรงที่ดีไซน์ของเขานะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นตัวก่อน facelift เนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกแบบประกายแบบ glitter glitter ที่ผมเคยพูดนะครับ แต่ตัวใหม่นะครับผมจะเน้นมาทรงที่ดูผู้ชายมากขึ้น ดูเท่มากขึ้น ดูเป็นขีดๆอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรแต่มันดูเท่ขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมมองว่าทำให้ e-coupe ตัวนี้เนี่ยมันมันมันเปลี่ยนลุคไปเลยจากตัวโฉมที่แล้ว อันนี้ facelift แน่นอนนะครับ ต่อมาข้างล่างนี้นะครับผมก็จะเป็นกันชนสไตล์ AMG อยู่แล้ว ก็จะเป็นปลายท่อคู่โครเมียมนะครับผมมี diffuser เล็กๆ เป็นโครเมียมอยู่ข้างใน แล้วก็แน่นอนนะครับผมท่อก็จะอยู่ข้างในนี้นี่ผมเอามือสอดเข้าไปได้เลย ตัวนี้ไม่ใช่ท่อนะครับ แค่เป็นเหมือนเคสที่แปะกับท่ออีกทีนึงให้ท่อมันดูสวยงามมากขึ้น แต่ท่อจริงๆอยู่ข้างใน ต่อมารถคันนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า แค่กดโลโก้ขึ้นไปปุ๊บเป็นไง เปิดขึ้นมาเลย และตัวฝาท้ายตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าเขาเป็นตัว E-Class เนี่ย ก็จะมีความใหญ่มากขึ้นพอสมควรจากเจ้าตัว C-Class เลย สามารถเก็บของได้ลึกนะครับ ผมมือเนี่ย ผมยังไม่สามารถเข้าไปถึงตัวพนักพิงได้เลยนะครับ และยังสามารถพับเบาะลงไปได้อีก ซึ่งเวลาเราพับเบาะลงไปเนี่ย เราก็สามารถขนย้ายของที่มันยาวๆได้ อย่างเช่นพวกแบบ ถุงก๊อฟ แล้ววางลงไปแบบยาวๆ หรือจะเอาแบบ สอง อันก็สามารถทำเข้าไปได้เลย ต่อมาฝาท้ายที่ผมบอกก็เป็นไฟฟ้ากดทีเดียวลงปุ้ง ง่ายๆแค่นี้หรือ เตะก็ได้มาโถเดี๋ยวนี้ง่ายครับผม แต่ก่อนผมบอกว่าการเตะเตะเปิดฝาท้ายเนี่ยมันยุ่งยาก เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่จับมันได้แล้วก็คือว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ่ะโถ แค่นี้ง่ายๆอ่ะเตะเปิดได้ เตะปิด ก็ได้อ่าง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก่อนที่เราจะไปข้างในนะครับ ผมอยากให้เห็นเบาะสักนิดนึงเบาะ <laughs> เบาะของเรานะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมซึ่งหนังตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบสี two-tone แล้วเป็น bucket seat นะครับทำออกแบบมาได้ดีมาก และก็เข้ากับสรีระคนน้ำหนักเยอะอย่างผมได้แบบสบายๆเลยนั่งเข้ามาปุ๊บโอบกระชับพอดีเลย เวลาเราขับเร็วๆทิ้งโค้งเงี้ยตัวเราก็ นี่โดยที่ว่าเขาเป็น bucket seat เนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบ เอนไปเอนมามากนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีเลย ข้างในนะครับผมก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนกับตัวก่อน Facelift เลยนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวไฟ Ambient Light นะครับผมแอร์คอนโซลอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลย เครื่องเสียงนะครับออปชันก็จะได้เป็นแบบ Burmester มาให้แน่นอนนะครับผมแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับผมในตัวนี้ก็คือตัวซอฟต์แวร์ของจอ ก็คือซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะใช้เป็น Mercedes Me แล้ว ซึ่ง Mercedes Me เนี่ยแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยคือเขาทำเป็นแบบ Touch Screen ให้ หรือว่าจะใช้ Touchpad ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Mercedes Me เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของเขา หรือว่าระบบ support ของเขาที่อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมี สี่จี เป็น ซิม สี่จี อยู่ข้างในเลย เพื่อรองรับระบบพวก Live Traffic นะครับผมอย่างเช่นตัว Navigator ของเราตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดตัวก่อนที่แล้วเนี่ยเขาจะไม่มี Live Traffic ก็จะไม่สามารถดูว่าตอนนี้เนี่ย ถนนเส้นนี้เนี่ยติดหรือไม่ติดนะครับผมแล้วก็เนี่ยการใช้งานเดี๋ยวนี้มันง่ายมาก เพราะว่าไอตัววงล้อหมุนๆเนี่ยมันหายออกไปแล้วนะครับเหลือเป็น touchpad เราก็เหมือนเล่น โทรศัพท์เราอันนึงเลยนี่สามารถปุ๊บ ซูมเข้าทางออกผ่านตัว touchpad ก็ได้หรือว่าจากในนี้ก็ได้ แล้วตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมีความเร็วมากขึ้นนะครับผมก็จะทำให้การทำงานของเขาเนี่ยลื่นไหลแล้วก็ไม่สะดุดนั่นเอง ต่อมานะครับข้อดีของตัว ซิมนะครับผมก็คืออีกหนึ่งอย่างก็คือวิทยุนะครับ ซึ่งวิทยุเนี่ยก็จะมีสถานีที่เขาเรียกว่า online radio เข้ามาเพิ่มเติมอีก แล้วก็อย่างที่สามนะครับที่ใช้ซิมได้ก็คือเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผมหรือว่า Mercedes Assistant ได้ทันทีเลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาโทรก็ได้ เผื่อเรามีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ เราแค่กดปุ่มข้างบนข้างนี้นะครับ ก็จะโทรหาตัว Assistant ของเราได้ทันทีเลย อันนี้คือข้อดีของเขา และอย่างอื่นๆนะครับผมผมเคยรีวิวไปในหลาย ๆ คันแล้วแหละ วันนี้ผมก็คงไม่มารีวิวนะครับ แต่ว่าหลักๆเลย อันนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือธีมของเขานะครับ เราสามารถเซตธีมได้ก็คือพวกไฟ Ambient Light เนี่ยเราสามารถเซตได้เลย เพราะว่าไฟ Ambient Light ของ Benz เนี่ยเขาสามารถแยกได้นะว่าข้างบนเนี่ยอยากใช้สีอะไร ข้างล่างอยากใช้สีอะไร เราก็สามารถเซตได้แล้วก็มา add ที่ธีมเราตรงนี้ได้เลย อันนี้คือความเจ๋งของเขาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมอ่ะใครที่อยากให้ผมทำคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้งานตัว Mercedes Me เนี่ยพิมพ์มาได้นะครับผมถ้าถ้ามีคนตอบรับเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำให้เนาะอ่ะตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมที่หายไปก็คือนาฬิกา นาฬิกาโดนออกออกไปแล้วนะครับผมแอบเสียดายเล็กๆนะถ้าตรงนี้มีนาฬิกาผมว่ามันรู้สึกแบบจะไม่รู้สึกโล่งๆแบบนี้คือเขาออกไปเลยแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control นะครับผมสามารถแยกอิสระได้ทั้งซ้ายและขวาเลย ลงมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม shortcut ตัวนี้นะครับผม touchpad ดูโล่งๆ เพราะว่าตัวหมุนเนี่ยออกไปแล้วเหลือแต่ตัว touchpad ใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ตรงนี้เลย ในการใช้งานผมมีความรู้สึกว่ามันใช้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้น เพราะปกติแล้วทุกวันนี้เนี่ยเราใช้โทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นแบบ touch screen หมดแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น มันก็จะทำให้เรารู้สึกเนี่ยคุ้นเคยต่อการใช้งานแบบชีวิตประจำวันมากขึ้น ฝั่งตรงนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยปุ่มแรกเลยก็คือตัว Dynamic Select นะครับผม ซึ่งตัว Dynamic Select อันนี้เอาไว้ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ตัวโหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า โหมด มี Individual นะครับผมมี Sport Plus Sport Comfort แล้วก็ Eco Mode ให้เลือกกันเลย ลงมานะครับผมก็จะเป็นปุ่ม Park Sensor นะครับผมปุ่มกล้องนะครับสามารถเปิดปิดกล้องได้ ตัวนี้นะครับผมในตัวคูเป้เนี่ยเขาจะให้กล้องถอยหลังมาเท่านั้น ถ้าเป็นซีดานเนี่ยเขาจะให้กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ปุ่ม Auto Start Stop นะครับผมปุ่มเปิดเพิ่มลดเสียง ปิดหน้าจอและอันสุดท้ายนะครับก็คือการยื่น belt ออกมา โดยที่ว่ารถเขาเป็นคูเป้เนี่ย belt มันก็จะอยู่ลึกๆหน่อยมือเราก็อาจจะเอื้อมไม่ค่อยถึง ตัวนี้นะครับมีตัวดันออกมาให้เพื่อให้เราหยิบ belt คาด belt ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับผมนี่อยากให้มาเห็นเจ้าพวงมาลัยอันดับแรกเลย เพราะว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ของทาง AMG เลย ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยผมต้องขอชมเชย Mercedes-Benz อย่างหนึ่งเลยนะครับ คือยิ่งนับวันยิ่งออกมาส่วนตัวผมเลยนะ มันยิ่งสวยขึ้นทุกวันเลยนะครับผมดีไซน์ของเขานะครับแปลกใหม่มากนะครับโดยการใช้แท่ง สอง อันเนี่ยมาขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เป็น piano black ข้างล่างก็จะเป็นขีด สอง แท่งเหมือนกันนะครับผมอออกทรงดีไซน์ออกมาได้ aggressive มาก แล้วก็นี่เลยครับโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่เท่านี่เลยใหญ่เท่าแตรหรือว่า Airbag ตรงนี้เลยทำออกมาสวยมากนะครับ ส่วนข้างหลังนะก็จะเป็น paddle shift มาให้เล่นตามเคยนะครับ ตัวพวงมาลัยเองนะครับจะเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าขนาด สี่ ทิศทางนะครับ ขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกก็สามารถทำได้ อันนี้ผม happy มากเลยคือยิ่งเห็นนะมันยิ่งรู้สึกว่ามันสวยอะ่ะ คือมันแปลกมันมันแปลกใหม่แล้วก็มันลงตัวสำหรับ Mercedes-Benz มากเลยนะครับเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเหมือนตัวที่แล้วเนี่ยแหละนะครับ แต่เพิ่มเติมคือเวลาเขาเป็น Mercedes Me เนี่ยตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะปรับไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าหน้าจอนี่เดี๋ยวผมปรับให้ดูเลย รูปแบบของเขานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบสามอ่าแบบ สาม อันเหมือนเดิมก็มี Classic Sport แล้วก็ Progressive แต่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันจะมีโหมดเขาเรียกว่าเรียบง่ายขึ้นมา ซึ่งตัวเรียบง่ายตัวนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ตัวหน้าจอนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะทำเป็นแบบมินิมอลขึ้นมาเลยเหมือนใน A-Class ที่ผมเพิ่งรีวิวไป เจ้า E-Class คันนี้ก็ให้มา เรากดออกปุ๊บ ก็จะเข้าสู่โหมดปกติ ต้องติอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วแหละ ลืมบอกไปก็คือตัว Touchpad นะครับ ผมชอบตัว Touchpad การใช้งาน Touchpad เก่ามากกว่า รู้สึกว่ามันเข้ากับนิ้วผมมากกว่า เพราะตอนนี้เนี่ยเวลาผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยบางทีเนี่ย มันไม่ค่อยตอบสนองเท่าตัวที่แล้ว อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคือผมอะก่อนที่จะมารีวิวรถคันนี้ผมเคยไปลองขับตัวพวงมาลัยตัวนี้มาแล้วแหละ มันก็ไม่ใช่แค่คันนี้ที่เป็นเป็นทุกคัน ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ้ยมันเป็นแค่คันนู้นหรือเปล่า ผมเลยมาลองคันนี้อ๋อเออมันก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับ ตัว touchpad ตรงนี้นะครับ เอาที่เอาไว้เลื่อนองศาของเขาเนี่ยเขาจะมีความเฉียงนิดนึง มันไม่ได้ตรงเหมือนตัวที่แล้ว มันจะมีความเฉียงหน่อย เวลาเราลูดขึ้นปกตินิ้วเราก็จะลูดแบบตรงๆใช่ไหม มันก็เลยไม่ทำงาน มันต้องลูดออกเฉียงๆนิดหน่อย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ใช้สำหรับตัวผมเองอ่ะใช้ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นนะครับ มาเข้ามาข้างในนะครับ เจ้า e coupe คันนี้ อย่างแรกเลย คือ C Coupe อะผมบอกแล้วผมไม่มีปัญหา เจ้า e coupe นี่ก็ยิ่งบอกเลยว่า สบายใจหายห่วงเลย เพราะว่านี่ครับเท้าผมนี่เต้นระบำบนพื้นดินได้นะครับ เข่าผมเหลือเยอะแยะหัวนะครับ โดยเป็นคูเป้เนี่ยผมเข้าใจก็อาจจะเหลือพื้นที่เล็กน้อย แต่สำหรับผมนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าน้ำหนัก เก้าสิบ นะครับ ก็สามารถฟิตอยู่ในข้างหลังได้แบบสบายๆเลย ตัว e-coupe คันนี้นะครับผมก็จะมีกระจกหลังที่สามารถเปิดปิดได้ด้วย แต่ขาดอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนนั่งข้างหลังเนี่ยไม่สามารถกดได้นะ คือต้องให้คนข้างหน้ากดได้เท่านั้น เพราะมันไม่มีปุ่มมาให้ อันนี้เสียใจจริง ๆ ว่าทำไมไม่ทำปุ่มมาให้เหมือนเจ้า e coupe ตัวโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด อ่ะมานั่งหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยไม่สามารถนั่งกลางได้นะครับ นั่งได้แค่ สอง โซน เพราะว่าตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นที่วางแก้วอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับผม แล้วก็ตัว ISOFIX ก็ยังมีให้มาอยู่นะครับ สามารถใส่ เบาะคาร์ซีทเด็กได้เลย แน่นอนนะครับ โดยที่ว่าเขาเป็น E-Class เขาก็ต้องมีหลังคาแก้วมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว e-coupe คันนี้ก็จะมีหลังคาแก้วตัว Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่มาให้เลยนะครับ ซึ่งสามารถเปิดนี่ เปิดหลังคาแบบไฟฟ้าได้เลย ดันปื๊ดขึ้นไปอย่างเนียนๆ และเราก็รับลมได้แบบสบายๆในเจ้า e-coupe คันนี้ โอเค มาถึงท้ายคลิปของเราแล้วนะครับ แน่นอนก็จะเป็นช่วงขายรถของผมและเจ้า Mercedes-Benz E สองร้อย AMG Facelift Coupe คันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าออกป้ายแดงมาเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท รถคันนี้นะครับออกป้ายแดงมาเพียง สอง เดือนเท่านั้นนะครับผมก็คือออกเดือน หก ที่ผ่านมา และรถคันนี้นะครับวิ่งมาเพียง สองพัน กว่ากิโลเท่านั้น แต่ผมคงไม่ขายราคาเท่าป้ายแดงหรอก ผมมาขายมือสองทันที ราคาเล้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าขายอยู่แค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุณประหยัดในกระเป๋าตังค์คุณไปเกือบล้านบาทกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันนี้ และเขาเพียงออกมาแค่ สอง เดือนนะครับ เท่ากับ warranty เขาเนี่ยยังคงอยู่อีกเกือบถึง สาม ปีเต็มเลย และเลขไมล์นะครับ สองพัน กว่ากิโลเท่านั้น save เงินในกระเป๋าตังค์ไปเกือบล้าน เอาเงินพวกนั้นอะมาแต่งได้อีกแบบไม่ต้องเสียดายตังค์เลย ถ้าใครมองที่จะไปซื้อป้ายแดงอยู่ ขอให้คุณเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาลองดูรถคันนี้สักนิดนึงนะครับผมว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า เพราะผมต้องบอกก่อนเลยว่าในตลาดณตอนนี้นะครับผมลอง search ดูแล้ว มีคันเดียวในประเทศที่เป็นมือสองขึ้นมาแล้ว พูดขนาดนี้แล้วนะครับผมใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาในช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามนี้ได้เลยก็ช่วงนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่าก็ยังอยู่ในช่วงโควิดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผมยิ่งเราห่างกัน เราก็ยิ่งจะไม่ติดโควิดกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วย วันนี้ที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยวันนี้เพิ่งเป็นวันที่ ช่องเต็นท์คุณหญิงนะครับถึง สองแสน subscriber แล้วตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่กดเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้ผมนะครับและดูอย่างต่อเนื่องให้ผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย